พูดดีมากประหนึ่งไม่เคยทำฟังฟิล์มเล่าว่าเคยโดนพฤติกรรมเรียกทรัพย์แบบนี้มาก่อน
แล้วเวลาที่ทำให้ผู้ประกอบการเชื่อเนี่ยเขาก็จะใช้กลยุทธ์ในการที่เอารูปคนใหญ่ๆโตๆเนี่ยมาให้เราดูก่อน
ตอนนั้นทำเอาหลายคนพากันเห็นใจแต่พอมาตอนนี้ชาวเน็ตได้แต่ถามว่าที่พูดพูดไว้เขินบ้างไหมฟิล์ม
อย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้ปลอมแต่ว่ามันจะใช้พฤติกรรมโดยการที่ไปอยู่ใกล้ๆคนใหญ่ๆโตๆอ่ะแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้
เพราะไม่ใช่แค่รายการเดียวแต่ฟิล์มดันพูดแทบทุกที่รู้วิธีการดีขนาดนี้มีหน้าละค่าถึงได้เนียนสุดๆ
แล้วมันก็เป็นเส้นบางๆทำให้วิชาชีพเนี่ยมันเนียนกับสิ่งเหล่านี้ได้เพราะว่ากี่ข่าวจะเป็น pattern เดิมหมด
ส่วนที่เรียกขอรับเงิน ยี่สิบ ล้านเป็นเงินสดนั้นฟิล์มก็บอกว่าต้นทางเขาดิวมาแบบนี้ตัวเองไม่เกี่ยวย้ำคำเดิมว่าแค่มาเสนองานลูกค้าเท่านั้น
คือเขาแค่ไปรับงานมาเขาก็เป็นคนจ้างงานผมผมก็แค่ present งานของผมไปให้กับลูกค้าฟัง
โดยลาล่าพี่สาวคนสนิทของฟิล์มก็บอกเลยว่าฟังจากเสียงแล้วสไตล์การพูดคือฟิล์มจริงๆเพราะเขาชอบพูดติดอ่างเผยนิสัยเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์ชอบชวนลงทุนสำเร็จบ้างเจ๊งบ้างแต่เพิ่งรู้ว่าฟิล์มมีมุมแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าเสียงอะใช่บอกเขาเป็นสไตล์พูดค่อนข้างชอบติดติดอ่างตัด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 เรารู้ว่าวิธีพูดของเขาแล้วน้ำเสียง
แถมล่าสุดคุณพุทธก็ยังเปิดคลิปความสัมพันธ์ของฟิล์มและพัฒกิจอนงค์ที่รู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรียกได้ว่าสีปึกเคยแนะนำคอร์สออนไลน์แทนตัวเองว่าบอสน่าจะรู้จักธุรกิจแนวแนวนี้มานานแล้ว
เป็นโลกของออนไลน์ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีองค์กรหนึ่งที่ดีมากเขาไปรวบรวมนะครับ ที่เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จจริงๆ
ด้านโซเชียลพากันเม้นถามนี่นะหรอที่บอกไม่สนิททำตัวเป็นคนดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนที่โดนเอาเปรียบและเรียกทรัพย์หากินได้ทั้งสองฝั่งเลยถ้าไม่มีคลิปเสียงเผยออกมาซะก่อนคนพวกนี้ก็มีแต่วินกับวินโดยพี่หนุ่มกรรชัยก็ยัง confirm อีกเสียงที่ฟิล์มอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฟิล์มรู้มาตั้งแต่เคสแปดสิบกว่าคนที่ร้องดิไอคอนแล้ว
อึ้งไหม
อึ้งเลยอึ้งเลยไม่เคย
เคยเห็นไหม ไม่เคยนะ บอกแล้วอย่ายุ่งกับกู
และพี่หนุ่มก็ยังทำมือลั่นเปิดคลิปเสียงที่คุยกับฟิล์มบางช่วงบางตอนด้วยทำเอาร้องอุ้ยดังลั่นกันเลยทีเดียว
อุ้ย
หลุดหลุดหลุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มือลั่น
แม้ว่าฟิล์มจะปฏิเสธหัวชนฝาว่าตนเองรับแค่งาน พี อาร์ จากกิจอนงค์ไม่ได้ไปเรียกทรัพย์ใครแต่สุดท้ายคนฟังก็รู้เองพอทุกคนกินข้าวหลักฐานชัดเจนอยู่ทนโทษขนาดนี้แล้วแถมเมื่อวานที่ผ่านมากลุ่มผู้สูงวัยก็ได้ออกมาเล่าเรื่องอีกว่าถูกชักชวนให้เข้าร่วมลงทุนในธุรกิจพลังงานของฟิล์มรัฐภูมิทำเอาสูญเสียเงินกันไปเป็นจำนวนมากฟังแล้วก็ถึงกับสงสารป้าๆยายๆทั้งหลายเลยล่ะค่ะ
แป๊บหนึ่งนะแม่นะหายใจเยอะๆหายใจเอออย่าถอนหายใจแม่
ไม่แปลกใจเลยที่พี่หนุ่มจะลั่นว่าเขาไม่ใช่น้องผมครับผมไม่มีน้องที่ทำแบบนี้
เขาเป็นน้องผมตอนไหนนะครับถ้าเกิดให้ผมบอกว่าเป็นจบแล้วครับน้องแสดงเขายังเป็นน้องผมอยู่ผมไม่มีน้องทำอะไรแบบนี้
พี่หนุ่มเดินหน้าลุยเต็มที่ขนาดนี้แล้วก็บอกได้คำเดียวว่าคงดิ้นไม่หลุดแน่นอนใครทำอะไรไว้ก็เตรียมรับกรรมได้เลยล่าสุดแว่วมาว่าเจ้าหน้าที่ขอหมายเรียกเจพัดแล้วค่ะ
ฟิล์มจะเจอสกัดขาหนักๆเหมือนที่ผ่านมาหรือเจอวิบากกรรมที่ผ่านมาอีกไหม
เจออีกเจออีก
อ๋อยังเจออีกเหรอฮะ